เผื่อเขาจ่ายมาทางไลน์แต่ว่ามันมาทางไลน์จริงๆนะ
หลอนแน่เข้ามา
พวกศพพวกอะไรเท่
เอาบอกเออ
ใช่ปะโอม
หลอนแน่
พี่อยู่ในหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วพี่ไม่ซีเรียสแล้ว เดี๋ยวก็ดีดปิ๊งปิ๊ง กลางคืนขี้เกียจโทรหามันทีห้องวิทยุโทรมาไม่ขี้เกียจโทร แต่มันรู้มันเองอะ ช้าก็อด ช่วยไม่ได้
ประเทศมันไปหมดอะที่ไหนมันก็ไปอะนะ
ผมน้ำใจเหลือเฟือครับพี่ ช่วยหมดทุกคน
สุทธิสารเทพมันยังไปเลยเห็นป่ะ
แม่นะ เนาะเวลาอย่างเงี้ยตรงเนี้ย คนคิดมากหลอนแน่เด็กพนักงานพนักงานกลัวหมด อ๋อเมซอน พนักงาน
ดีนะไม่มาจอดอยู่หน้าเมซอนเลย
อ่า
และที่จอดผมด้วยนะที่จอดผมด้วยวันนี้
เอาปกติเราจอดตรงนั้นเลยใช่ไหมปกติเราจอดตรงนั้นเลยใช่ไหม
อะไรนะ ผมมาจอดอยู่นี่
ที อี เอสนะ
ผมมาจอดอยู่นี่อยู่
เออ
ลืมไปแล้ว
แล้ว
อันนี้คือ
ปกติเราจอดอยู่ตรงแท็กซี่
ที่อันนี้ของสำนักงาน
เนี่ยตรงนี้
เลยใช่ไหม
วิทยุเลย
เลยตรง
อืม
ก็ตรงข้างรถพี่เนี่ย
วิทยุสอนอ เขาจะปล่อยที่นี่ก่อนทุกที่
เมื่อคืนผมก็จอดอยู่ตรงนี้เขาก็จอดอยู่ข้างผมนี่แหละผมก็ไม่รู้
สวัสดีนะครับทุกคน
เมื่อก่อนตรงนี้มีอยู่ไม่กี่คนเขาไว้ปล่อยงานรับ
หรอก
อ่า
เขาหลังกลุ่มมันแตก
ขณะนี้เราอยู่กันที่ถนนสงประภานะครับ
ก็เลยปล่อย แต่ น่าจะมีกลุ่มใหม่ผมไม่ได้อยู่
ภายในปั้มน้ำมัน
มีเหรอใหม่เหรอ
มีสองกลุ่มกลุ่มดอนเมืองกับกลุ่มไอ้เนี่ยห้องวิทยุ
ปั๊มน้ำมันนะครับถนนสงประภาเขตสน.ดอนเมือง
ก็ที่ผมไปงานผมได้
ก่อนหน้านี้มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีเหตุพบผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ว่าเออยู่ในกลุ่มไหน
ไม่ทราบสาเหตุอยู่ในรถยนต์
เหรอ
แท็กซี่คันนี้ครับ
คือมันทุกกลุ่มของเรา
ก็อย่างว่ามันมันวิ่งแค่สอนอเดียวอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ซีเรียส
จอดอยู่ในปั๊มนะก็ จากการตรวจสอบ พบผู้เสียชีวิตนะครับเป็นชายหนึ่งรายลักษณะเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุอยู่ในที่นั่งคนขับ ตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐาน นะครับร้อยเวรกองพิสูจน์หลักฐานของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับร้อยเวรของสน.
ผมก็ไม่กล้ามาจอดปั๊ม
ดอนเมืองนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วจอด
เรารอแพทย์นิติเวช
ซีเรียสอะไรแต่พี่
รอแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
แขนเวลานอนเราก็อยู่ท้ายรถเลย
ทีเอส
จะมาร่วม
ผมเรียก
ตรวจสอบก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะในช่วงเวลานี้เราได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุเนี่ย
สมัยก่อนด้วยพี่ วิ่งอยู่ฝั่งทนเข้าเข้าเข้าวันแรกนะ
ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า
นี่คนขับพี่
หลังสงกรานต์นี้ความห่วงใยก็คือเรื่อง
วันแรกนี่ขับสี่ศพวันแรกเลยนี่ วิ่งเขตสี่
โควิดนะครับ
แล้วก็จังหวัดนนท์
จะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับทุกคนก็ต้อง
พี่ไม่รู้ทางเลยนี่คนขับพี่
เฝ้าระวังกันนะครับ
อ่าแปดเก้าศพวันแรก
อาสาสมัครของ เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของร่วมกตัญญูก็มาสแตนบายนะครับ
แปดเก้าศพ
เตรียม ความพร้อมนะครับรอคำสั่งนะครับจากร้อยเวรหลังจากที่แพทย์นิติเวช ใครที่เห็นเป็นคนแรกเหรอ คนที่เห็นคนแรกเป็นใครอ่ะเอาเราเองเลยเหรอ
คือผมว่าจอดอยู่นี่อยู่แล้วพี่เข้าเข้าจอดจอดอยู่ที่ปั๊มอยู่แล้ว คือจอดทั้งคืนเลยพี่แล้วพอทีเนี้ยพอดีที่ปั๊มอ่ะเขาแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วเขาก็แจ้งตำรวจมาแล้ว
อ๋ออืม
ผมก็เลยแจ้งศูนย์วิทยุเข้าไปครับ
เราก็จอดอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยนะอืม
หมอมาแล้ว
หมอมาแล้วนะจอดคู่กับศพเลยแต่ไม่รู้นะว่าคนที่รู้คนแรกว่าเขาตายเนี่ยเพราะอะไร
คืออันอันนี้ไม่ทราบเลย
น่าจะเห็นว่าจอดอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจอด
แล้วไม่ได้ติดเครื่องใช่ไหม
จอดตั้งแต่เมื่อวานประมาณหกโมงเย็น
ติดเครื่องแล้วเมื่อคืนแล้วตอน
อ๋อ
แพทย์มา
น่าจะน่าจะแก๊สหมดแล้วนะ
ตั้งแต่เมื่อวานหกโมงเย็นใช่ครับเพราะว่าผิดสังเกตพี่ผิดสังเกต ผิดสังเกตเลยเช็คดูครับ
น้องอาสาสองคนนี้นะครับก็เป็นอาสาในพื้นที่นี้นะครับดอนเมืองจอด standby อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับพอทางปั๊มแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตก็จึงแจ้งเข้าศูนย์พระนครตอนนี้แพทย์นิติเวชของ อ่าโรงพยาบาลภูมิพลมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ แพทย์นิติเวชมาที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครร่วมกตัญญูเดี๋ยวจะเข้าไป สนับสนุนนะครับ ตอนนี้ก็ปูผดิบแล้ว ขอแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้นะครับเราได้รับแจ้งมีเหตุพบผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุเยอะมาก นะครับถี่ขึ้นนะครับเกิดจากอะไรนะครับโรคประจำตัวอากาศร้อนมีส่วนนะครับ โรคประจำตัวอากาศร้อนก็มีส่วนทำให้ หลายคนนะครับเกิดอาการ โรค กำเริบนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ผมอาจจะไม่ได้เห็นศพนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เห็นศพแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตบรรยายให้แทนนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ให้ อาสาสมัครร่วมกตัญญูนั้นไปทำการเอา ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะครับ ผมขออนุญาตบังนะเพราะว่า ไม่ให้เห็นผู้เสียชีวิตนะครับ เตือนภัยนะครับเป็นรถ แท็กซี่นะครับสีเหลืองเป็นรถแท็กซี่สีเหลือง หมายเลขทะเบียนก็ ททหารรจุฬา ห้าหนึ่งห้าเจ็ด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกคน ผมขออนุญาตแผนกล้องสูงนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่จะเอาศพออกแล้วนะครับผมขออนุญาตแผนกล้องสูงไม่ให้เห็นไม่เห็นผู้เสียชีวิตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากรถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเป็น รถที่มาจอดอยู่ในปั๊มนะครับ น่าจะจอดนอนนะครับ ทางแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาล ภูมิพลนะครับ แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติร้อยเวร สามศูนย์ของสน.ดอนเมือง แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับตอนนี้กำลัง เข้าตรวจสอบ หลักฐานภายในตัวผู้ตาย ในเบื้องต้นผมขออนุญาตเป็นรายงานให้แทนนะผมไม่สามารถให้เห็นศพได้นะครับ ก็ การแจ้งเตือนภัยนะครับ ผู้ตายก็สวมกางเกงยีนนะครับ ขายาว กางเกงยีนขายาวเสื้อยืด คอปกสีแดงนะครับ ปั๊มตรงข้ามคอนโดครับข้างตรงข้ามมีคอนโดใช่ไหมสีเขียวๆนะครับ เป็นคอนโดนะครับถนนสงประภานะ อันนี้ทางแพทย์นิติเวช ของโรงพยาบาลภูมิพล แล้วก็ กองพิสูจน์หลักฐานนะครับร้อยเวรสามศูนย์ของสน.ดอนเมือง เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูกำลังช่วยกัน นะครับ ตรวจสอบ จุดเกิดเหตุนะครับ ใกล้ตลาดโอโซนวันใช่ไหมครับอืมครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับรถ แท็กซี่คันนี้นะครับมาจอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ทางปั๊มแจ้งว่ามาจอดตั้งแต่เมื่อคืนแต่เมื่อคืนนี้ จุดนี้เป็น นอกเขตรับผิดชอบของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เพิ่งจะสลับมารับ เป็นเขตเหนือเนี่ยในช่วงแปดนาฬิกาของวันนี้นะครับ พอร่วมกตัญญูสลับมารับเขต นครบาลเหนือ นะครับทางน้องๆอาสาสมัครทีมเนี่ยครับก็มา มาจอดอยู่ที่ปั๊มเนี่ยครับซึ่งปั๊มนี้เป็นจุดจอดของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ได้รับแจ้งจากทางปั๊มว่า พบผู้เสียชีวิต ในรถแท็กซี่คันนี้นะครับที่มาจอดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะเป็นการจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับและทางเนื่องจากกระจกแท็กซี่เขาไม่ให้ติดฟิล์มนะครับก็เลยเห็นนะ คนที่ อยู่ ต้องบอกว่าพนักงานของปั๊มคงจะเห็นว่าจอดตั้งแต่เมื่อวานนะ จอดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คงจะเห็นว่า เครื่องนั้นดับไป แต่คนเนี่ยนอนอยู่แล้วปิดกระจกสนิทหมดเลยเห็นไหมครับ ปิดกระจกสนิทหมดทุกบานนะครับกระจกปิดสนิททุกบานก็ ทาง พนักงานของปั๊มก็จึง เข้ามาปลุกเรียกนะครับปลุกเรียกแล้ว คงไม่มีการตอบสนองจึงตรวจสอบว่าพบผู้เสียชีวิตก็แจ้ง อาสาสมัครให้ทราบประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ เตือนภัยนะขอบคุณนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณนะครับทุกคนใครเข้ามาชมก็เดี๋ยวขออนุญาต มีกระดาษอะไรปลิวเฮ้ย อย่าเพิ่งปลิวสิกระดาษอะไรของร้อยเวรหรือเปล่า อาจจะเป็น เอ สี่ ของ พนักงาน ทางร้อยเวรจึงประสานงานกองพิสูจน์หลักฐาน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมาทำการ ร่วมตรวจสอบ ตอนนี้นะครับทางแพทย์ แชร์ให้แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยแชร์เตือนภัย แชร์เตือนภัยร่วมกันนะครับ วันนี้ มีหลายคนกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเพิ่มขึ้นอีกด้วย อยากแผนกล้อง อ๋อ น่าจะมาสไลด์รถอะใช่ไหมของ
เออ
ของ
ถูกเปล่า
อู่แท็กซี่ใช่ไหม
รถอู่เหรอ อ๋อ ยกไปนู่นเลย เฮ้ยขับไปก็ได้นะไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวสไลด์ไปไว้ที่สน.ก่อนใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ พอดีเอ่อ
เพราะว่า
เจ้าของเจ้าของแท็กซี่นะเขาเขาคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วก็เลยบอก
ครับ ให้สไลด์ไปที่โรงพักก่อนครับเพราะว่าจอดทิ้งไว้มันไม่ได้มันเป็นรถ
ก็เลยยกไปครับ
อันตราย
โดยในที่เกิดเหตุรถ ขอบคุณนะครับ
เป็นภาระปั๊มเขาด้วย
ยกเลยครับ
คุณน้าคุณน้าขึ้นตามร่างคุณน้าไป โรงพยาบาลก่อนนะไปนิติเวชก่อน อยู่ที่นิติเวชนะขึ้นรถมูลนิธิตามไปขึ้นขึ้นไปกับร่าง
เก้าทีไปกูหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเก็บเลย
ครับตอนนี้ก็ ทาง กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ตอนนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาล ภูมิพลนะครับ ร่วมกับทางพนักงานสอบสวนร้อยเวรของสน.ดอนเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูทำการ ตรวจสอบเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมอบศพให้รถนอเขตมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ นครเจ็ดสี่ นำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปชันสูตรที่ นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลจากนั้นก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับญาติก็ ดำเนินการไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้เลยนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เดี๋ยวทาง สน.ดอนเมืองนะครับก็จะ ประสานงานกับทางอู่แท็กซี่แล้วนะครับจะให้เอารถสไลด์เนี่ย ทำการสไลด์ยกรถไปที่สน.ดอนเมืองไปเก็บรักษาไว้ให้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของทางปั๊มนะเพราะไม่งั้นรถที่มีคนตายถอยครับถอยมาถอยมาหลังว่างครับถอยมา ถอยได้เลยครับถอยได้เลยถอยได้เลยหลังว่างครับหักพวงมาลัยซ้ายหมดเลยหักซ้ายหมดเลยถอยครับถอยครับ ถอยได้เลยครับหักซ้ายหมดเลยถอยว่างครับหลังว่างครับถอยได้เลยครับ โอมเอากลวยออกให้พี่หน่อยนะ ตรงยาวเลยครับถอยยาวได้เลยครับผม เดี๋ยวทาง สน.ดอนเมืองนะครับได้ประสานงานทีมรถสไลด์กันเนี่ยครับ จะ สไลด์รถยกรถไปที่สน.ดอนเมืองไปเก็บรักษาไว้ให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของปั๊มเพราะไม่งั้นเนี่ยถึงแม้จะเอาผู้เสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะแต่รถคันนี้มีคน เสียชีวิตแล้วมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับทางปั๊มก็คงไม่ จะไม่สะดวกไม่สบายใจเท่าไหร่ นะครับก็ขอบคุณทางพนักงานของ ปั๊มแห่งนี้นะครับที่ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ ก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าไหวพริบดีมากๆนะครับเข้ามาเห็นคนจอดนอนผิดปกติก็เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าเป็นการเสียชีวิต คงจะเป็นการเสียชีวิตแบบ โรคประจำตัวหรือไม่ก็ขาดอากาศหายใจนะครับตอนนี้เดี๋ยวคงจะต้องรอผลการชันสูตรของทางนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวรถนอกเขตนคร เจ็ดสี่นะครับก็จะนำร่างผู้เสียชีวิต ไป ส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลและวันพรุ่งนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจ นะครับพิสูจน์ทราบ ถึงสาเหตุการเสียชีวิต ก็ขอแสดงความเสียใจอยากให้ทุกคน ชมแล้วต้อง ขาดอากาศ อากาศร้อนด้วยนะครับอากาศร้อนด้วยแต่ว่ารถ ตอนที่มาจอดตอนแรกอ่ะทุกคนเห็นไหมครับว่าเขาปิดกระจกสนิทหมดทุกบานเลยนะครับ คือกระจกเนี่ยปิดสนิททุกบานและพนักงานของปั๊มแจ้งว่า เมื่อวานหรือเมื่อคืนเนี่ยที่รถคันนี้มาจอดนอนก็คือ ติดเครื่องยนต์อยู่นะครับติดเครื่องยนต์อยู่ แต่ณขณะนี้คือเครื่องดับนะครับไม่รู้ว่าผู้ตายอาจจะดับเครื่อง คือนอนแล้ว นอนแล้ว แอร์เย็น นะครับแอร์เย็นไปและดับเครื่องหรือเปล่าเพราะช่วงกลางดึกหรือเช้ามืดอาจจะอากาศเย็นนะครับทำให้ ผู้ตายอาจจะดับเครื่องหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วถ้ามีความจำเป็นต้องนอนในรถนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้นะถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องนอนในรถเนี่ย ควรติดเครื่องนอนในรถควรจะ ปรับปรับตัว มันจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์รถหน้าฝากระโปรงรถยนต์แล้วก็เป็นลูกศร ลูกศร ลักษณะโค้งๆวนนะครับไม่เอาลูกศรที่มีลมจากห้องเครื่องยนต์ระบายเข้ามาในตัวรถห้องโดยสารนะครับ มันจะมีอยู่สองปุ่มเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาไปดู นะเดี๋ยวผมแจ้งเตือนภัยให้คนที่ชอบติดเครื่องนอนในรถนะครับ จะได้ สำคัญที่สุดก็คือปิดปุ่มนั้นนะเอาเป็นปุ่ม เปิดให้ให้ ให้อากาศวนอยู่ในรถเท่านั้นไม่รับอากาศจากห้องเครื่องยนต์เข้ามาในตัวรถ แล้วก็ถ้าจอดต้องจอดนอนจริงๆนะอยากให้แนะนำให้ลดกระจกลงนะครับ ล็อกรถนะครับแล้วลดกระจกลง สักสองนิ้วนะครับลดกระจกลงทุกบานสักสองนิ้วเนี่ย นะครับก็จะทำเป็นเป็นการ ระบาย อากาศในห้องโดยสารนะครับเพราะไม่งั้น ถ้าเผื่อดับเครื่องเนี่ย เป็นไปได้ว่าอากาศหรือออกซิเจนอาจจะ ถูกใช้ไปจนหมดนะครับและผู้ตายที่นอนหลับด้วยอาการเพลีย นะครับหรือหลับลึกหลับสนิทเนี่ยอาจจะทำให้เกิด ภาวะ ขาดออกซิเจนแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับ ก็แจ้งเตือนภัยเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทาง รถสไลด์ ขอบคุณนะครับทาง ทีมแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลภูมิพล นะครับ ทางแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลภูมิพลทำการร่วมชันสูตรที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ แต่จากนี้ไปทางผู้ช่วยร้อยเวรของสน.ดอนเมืองนะ จะช่วยดำเนินการสไลด์รถ นะครับรถสไลด์คันนี้มาเตรียมพร้อมแล้วจะนำรถแท็กซี่ คันนี้ไปจอด อที่สน.ดอนเมือง เพื่อเก็บรักษาไว้ให้รอเจ้าของอู่นะครับรอ เจ้าของอู่มา ดำเนินการต่อไป ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับร่วมกันเตือนภัยนะครับทุกคน ขอบคุณทางปั๊มนะครับขอบคุณ ผู้บริหารของปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็ ทางพนักงานของปั๊มทุกคนนะครับ ที่ ไหวพริบดีนะครับ แล้วก็ช่วยตรวจสอบ นะครับช่วยตรวจสอบความผิดปกติต่างๆแล้วก็จนทราบว่ามีผู้เสียชีวิต อยู่ในปั๊มวันนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุเนี่ยหลายรายนะ รายนี้ก็เป็นอีกรายที่สามที่สี่นะเมื่อสักครู่ก็มีที่แยก ผมไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดูนะที่ใกล้แยก พระอาทิตย์นะใกล้ท่าพระอาทิตย์ก็มี ผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุที่ป้ายรถประจำทาง แล้วก็ต้องบอกว่าที่ สถานีขนส่งหมอชิดก็มีคนวูบหมดสตินะครับ อันนั้นหนักเลยนะเพราะว่าหยุดหายใจต้อง ซี พี อาร์ นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีเหตุ ที่เป็นภัยใกล้ตัวหลาย เหตุการณ์หลายเรื่องราวเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกคนนะครับเสียดายว่าเพจนครสี่ห้าตอนนี้โดนปิดกั้น นะครับอีกสามสิบวันนะครับ โดนปิดสามสิบวันก็ขอให้ ทุกคน ติดตามที่นี่เป็นเพจชั่วคราวไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ยอดที่ไลฟ์สดและเตือนภัยในจุดเกิดเหตุขอบคุณนะครับพี่ธนวัน ทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ร่วมนะครับเตือนภัยร่วมกันเป็นสายตรวจภาคประชาชนช่วยกันแชร์แจ้งเหตุแจ้งข่าวต่างๆร่วมกันนะครับผมอยากให้ทุกเพจ ทุกไลฟ์ของผมเนี่ยเป็น เรื่องที่สังคมของเราปลอดภัย นะครับอยากให้สังคมของเราปลอดภัยร่วมกันแล้วก็ทุกๆทุกๆเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนช่วยกันทำให้สังคมของเราน่าอยู่ด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณจากหัวใจเลยขอบคุณจากหัวใจจริงๆคำขอบคุณเนี่ยเป็นคำขอบคุณที่ออกจากหัวใจของผมจริงๆนะ อยากให้ทุกคนสัมผัสมันได้ แล้วก็ อยากให้ทุกคนทราบให้ทุกคนรู้ว่า ทุกๆคนที่เข้ามาชมเข้ามาแชร์เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมของเรา ปลอดภัยและน่าอยู่ด้วยกัน คุณชัยสามารถ บอกว่าตรงข้ามคอนโด กรีนแน่ครับเนี่ยครับคอนโดสีเขียวเนี่ยแหละครับเป็นปั๊มน้ำมันนี้นะ แต่รถนอกเขต โชคดีรถไว้เจอกันนะจากนี้ไปนะครับเนี่ยรถนอกเขตนคร เจ็ดสี่นะครับ ไม่ได้ใบหวยไม่ได้อะไรนะ นครเจ็ดสี่กำลังนำร่างผู้เสียชีวิต ส่งไปชันสูตรที่นิติเวช โรงพยาบาลภูมิพล ให้คุณหมอผ่าตรวจสาเหตุนะครับเดี๋ยวทีมทางทีมนะครับผู้ช่วยของร้อยเวรสน.ดอนเมืองนะครับ จะนำรถ คันนี้ไปเก็บรักษาไว้ให้ที่สน.ดอนเมืองก่อนนะครับ ทีมงานรถสไลด์ก็มาทำการสไลด์รถไปเก็บรักษาไว้ที่ สน.ดอนเมืองนะครับเพื่อไม่ให้เป็น ภาระของทางปั๊มนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระของทางปั๊ม อันนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ผู้ช่วย นะครับผู้ช่วยร้อยเวรของสน.ดอนเมือง กำลังจะช่วยกันนำรถแท็กซี่คันนี้ไปเก็บรักษาไว้ให้ที่สน.ดอนเมืองนะครับขอบคุณทุกคนนะครับโอเควันนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูรับผิดชอบฝั่งเขตนครบาลเหนือ นนทบุรีปทุมธานี ถ้ามีสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพบกันนะขอให้ทุกคนมีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบหก เมษายนหลายคนอาจจะบ่ายวันนี้เย็นๆวันนี้หลายคนชีวิตอาจจะเปลี่ยนจากการ เป็นคนปกติเป็นกลายเป็นคนพิเศษหรือกลายเป็นเศรษฐีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสมปรารถนานะครับเดี๋ยวพบกันนะ <laughs> นี่อาสาร่วมกตัญญูเข้าไป ช่วยปลดบล็อกช่วย สงสัยจะแก๊สหมดหรือเปล่า ไม่รู้ว่า สตาร์ทได้หรือเปล่า ไม่รู้ขับได้หรือเปล่าด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับเนี่ยกดไลค์กด กดไลค์กดหัวใจให้อยู่เนี่ยขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพบกันนะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับถ้ามีสถานการณ์ฉุกเฉินเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ